ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคน สองวันแล้วครับไม่ได้ไปทำงาน วันนี้ก็เป็นวันที่สองครับ ที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ยุ่งอยู่ครับ ยุ่งอยู่ทำนาครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ฝนก็ตกด้วยครับ แม่บ้านก็กำลังทำปักดำอยู่ครับ ทำสองคนครับ ดีที่มีป้ามาช่วย มีพี่สาวครับมาช่วยถอนกล้าด้วย แกก็ ว่างแกก็มาครับ แกไปรับจ้าง แกก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ นี่ครับ ดำไปแล้วกว่า แปดสิบมัด แปดสิบ เกือบถึงร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเอาลงประมาณ ร้อยกว่ามัดครับ กล้าเรา ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบมัด นี่ก็ดำไป กล้าที่ถอนได้ก็ ร้อยสิบมัดครับ ถ้าดำหมดนี่ อาจจะถึงตรงบริเวณที่วาง นี่นะครับ ที่เราเอากล้าวางไว้นี่แหละครับ แถวๆนี้แหละ ก็เพิ่งขึ้นครับ เพิ่งขึ้นจากนาก็มาทำคลิป ทำดำนาอยู่สองคนครับ ปกติก็ถ้า ถอนกล้าได้ก็ประมาณ เจ็ดวันครับ เจ็ดถึงแปดวันก็เสร็จ เพราะว่าไม่ได้ทำทั้งวันครับ ต้องขึ้นไปหาหญ้าให้ควายด้วยอะไรด้วย ถ้าดำจริงๆ ถ้า เอาเวลามาใส่ตรงนี้เลยก็ถ้าทำสองคนก็ ไม่เกินห้าวันนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ถ้าถอนกล้าทั้งวัน นี่ถอนกล้าแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ขึ้นนะครับ ขึ้นหาหญ้าให้ควายแล้วก็ลงมาดำนาต่อ วันนี้ก็วันพฤหัส ศุกร์เสาร์สองวัน น่าจะเป็นวันจันทร์ครับ ถ้า จะได้ไปทำงาน บ้านแม่น้อง เพราะว่าอาทิตย์ก็จะเก็บยางแล้ว ยางก็เพิ่งกรีดได้สี่มีดครับ ฝนก็ตกไม่มีเวลาเข้าสวนยางนะครับ น้องๆก็ร้องแล้ว น้องๆอยากกินอาหารแล้ว นาคนอื่นเขาทำเสร็จหมดแล้วครับ อยู่บริเวณนี้ก็มีแต่นาผมกับนาพ่อแบมที่ยังไม่ได้ดำ ตรงโน้นติดถนนโน้นครับ นาของพ่อแบม ก็ยังไม่ได้ทำครับ วันนี้เขาก็ไปถอนกล้าอยู่ เขาทำแป๊บเดียวครับ คนเขาเยอะ วันสองวันก็เสร็จ นี่คือนาของผู้ช่วยแจ๊สเขียวแล้วครับ เป็นนาหยอด ผมไม่ชอบนาหยอดครับ ผมจะปักดำเอา นาหยอดมันก็จะประมาณนี้นะครับ นาผมแค่ ถ้า นี่ก็ไร่กว่าๆรวมทั้งตัวนี้ก็ประมาณไร่หนึ่งงานครับนี่แต่ตรงนี้ผมหว่านหญ้าผมปลูกหญ้าให้เด็กๆแล้วครับ ก็เลยทำแค่ตรงนี้กินสองคนครับ ส่วนนาของแม่ก็ลุงหว่างเป็นคนทำ ลุงหว่างหยอดครับ แกหยอดเอาแกจ้างรถมาหยอด แถบนี้ครับจะเป็นบริเวณนี่ เป็นนี่นาแจ๊ส อยู่สองไร่แล้วก็นาลุงหว่างสองไร่ แล้วก็มีนาของแม่อีก สามไร่เท่ากับลุงหว่างทำนาปีนี้ก็ห้าไร่ครับ แต่ลุงหว่างจะจ้างรถมาหยอด ส่วนผมก็มีพื้นที่อยู่ไร่นิดๆไร่หนึ่งงานประมาณนี้ครับ ก็ปักดำเอา ดำเอาทุกปีครับ นาก็จะประมาณนี้ครับไม่กว้างครับ ถ้าทำจริงๆจังๆก็สี่ห้าวันเสร็จครับ ถ้ามีเวลาใส่ทั้งวันนะครับ ครับทีนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยววันจันทร์ค่อยไปทำงานครับ ขอบคุณครับ